สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านยูโรสิตคลองหนึ่งครับ อ่าตัวนี้เป็นดาวนะครับเทนเนอร์นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นหนังกลับทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัวเลยนะ หนังกลับสีเหลืองนะครับ หรือว่าสีมัสตาร์ดประมาณนี้นะ เหลืองเข้มๆนะครับ หนังกลับขนยาวๆเลยนะครับ อ่า สวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนพวกวันสตาร์พวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีปั๊มออสตาร์นะครับ สีทองนะครับ ตัวนี้มี สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลืองนะครับ สีจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะลูกค้า ก็เหมือนเดิมนะครับ ของแท้ผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลยนะครับ ข้างในมีซับผ้าให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นิ่มนะครับ ถึงจะเป็นหนังนะครับ แต่ก็นิ่มนะครับ ไม่ ไม่แข็งนะครับ ไม่แข็ง ไม่แข็งเหมือนหนัง หนังเรียบนะ อ่า ราคาก็ตามป้ายเลยนะครับ โปรโมชั่นก็ที่ Shopee หรือไม่ก็ที่หน้า Facebook นะครับ เบอร์รองเท้าก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ Shopee นะครับ มีกร Converse แล้วกรรังสิตนะครับ สองชื่อนะ อ่า ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ก็โปรโมชั่นก็เหมือนเดิมนะครับ Shopee ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่ Shopee นะ ร้านกรนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้น สวัสดีครับ